สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านข่าวจากสำนักสามเกลอเดลินี่นะครับ ข่าวใหญ่ข่าวแรกนะครับ เป็นเกี่ยวกับประชาชนชาวเมโสโปเตเมียนะครับผวานะครับ กษัตริย์ฮัมมูราบีนะครับ เล่นยาแรงนะครับ ใช้กฎตาต่อตาฟันต่อฟันกับประชาชนนะครับ โดยกฎหมายนะครับ เป็นกฎหมายที่เก่าแก่มากเลยนะครับ เป็นกฎหมายที่รวบรวมกฎหมายต่างๆ มาไว้ด้วยกันนะครับ โดยที่กฎหมายนะครับจะถูกแกะสลักไว้บนหินบาซอลต์นะครับ ส่วนข่าวใหญ่ข่าวต่อมานะครับ ก็คือเกี่ยวกับชาวอารยันนะครับ เป็นชาวอินโดยูโรเปียนนะครับ เป็นชนชาติชาวนักรบนะครับ หัวข้อที่สามนะครับ เกี่ยวกับจิ๋นซีฮ่องเต้นะครับ ของเมืองจีน ได้สั่งให้สร้างกำแพงเมืองจีนนะครับ โดยกำแพงเมืองจีนเนี่ยครับเป็นกำแพงที่ยาวที่สุดและเป็นมรดกล้ำค่าของโลกเลยนะครับ ส่วนข่าวต่อมาข่าวที่สี่นะครับ เกี่ยวกับยุคโคฮุนครับ เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนามากเลยนะครับ โดยมีเจ้าชายโชโตกุนะครับ เป็นคนสั่งให้สร้างวัดขึ้นมาสองสถานที่นะครับ ก็คือวัดชิเทนโนจิกับวัดโฮริวจินะครับ โดยพระองค์องค์นี้นะครับ ได้ยกย่องและเชิดชูพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ข่าวต่อมาข่าวต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ ราชวงศ์โชซอนนะครับร่วงนะครับโดนญี่ปุ่นยึดครองและล้มล้างระบบใหม่นะครับเพราะเกิดความขัดแย้งในราชวงศ์โชซอนนะครับ แล้วก็ถูกไปเป็นทาสของญี่ปุ่นด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ